ฐบาลก็เปิดเผยบอกว่าครม.เนี่ยเตรียมจะปรับเพิ่มนะคะกรอบวงเงิน 20,000 ล้านบาทสำหรับโครงการบ้านล้านหลังในระยะที่ 2 แล้วก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนค่ะเรื่องนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะนายธนกรวังบุญคงชนะเปิดเผยบอกว่าล่าสุดนี้นะคะคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบในการปรับเพิ่มกรอบวงเงินจำนวน 20,000 ล้านบาทสำหรับโครงการบ้านล้านหลังในระยะที่ 2 รวมวงเงินโครงการนี้นะคะ 70,000 ล้านบาทเป็นสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยสำหรับลูกค้ารายย่อยเพื่อจะจัดซื้อหรือว่าปลูกสร้างที่อยู่อาศัยพร้อมขยายระยะเวลาดำเนินโครงการจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2566 หรือว่าเมื่อสินเชื่อเต็มตามกรอบวงเงินแล้วเนี่ยนะคะทั้งนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.แล้วก็การเคหะแห่งชาติได้ขับเคลื่อนมาตรการนี้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายดังนี้ค่ะ 1 คือธนาคารอาคารสงเคราะห์โครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยแห่งรัฐโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 ปรับเพิ่มกรอบวงเงิน 20,000 ล้านบาทรวมวงเงินโครงการทั้งสิ้น 70,000 ล้านบาทแล้วก็ปรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะให้กับผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางมีโอกาสในการซื้อที่อยู่อาศัยของตนได้มากขึ้นอาทิไม่มีเกณฑ์กำหนดในส่วนของรายได้ผู้กู้แต่นะคะเงินผ่อนชำระรายเดือนเนี่ยต้องไม่เกิน1ใน2ของรายได้สุทธิต่อเดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่ 1.99% ต่อปีเป็นระยะเวลา 4 ปีเป็นต้น 2 คือการเคหะแห่งชาตินะคะโครงการบ้านเคหะสุขเกษมเสนอปรับปรุงทรัพย์สินโครงการบ้านเอื้ออาทรบางส่วนมาดำเนินการให้เป็นห้องเช่าราคาถูกแก่ผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงพัฒนาอาคารเช่าสำหรับผู้สูงอายุข้าราชการแล้วก็พนักงานของรัฐที่เกษียณอายุด้วยเป็นโครงการต้นแบบนะคะชื่อโครงการบ้านเคหะสุขเกษมจะนำร่องนะคะที่จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็เร่งศึกษาความเหมาะสมของแผนโครงการบ้านเคหะสุขเกษมซึ่งในแผนจะเป็นอาคารสูง 5 ชั้นนะ 4 อาคารทุกอาคารติดลิฟต์ค่ะแผนการดำเนินงาน 3 ปีก็คือตั้งแต่ปี 64 ถึง 666 นะคะแบ่งเป็น 4 ระยะด้วยกันนะคะทั้งนี้รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพยายามที่จะเสริมสร้างระบบเงินระบบสินเชื่อที่เอื้อต่อการมีที่อยู่อาศัยของประชาชนในทุกระดับนะคะแล้วก็บอกว่าการเข้าถึงแหล่งเงินกู้ในอนาคตได้อย่างเสมอภาคด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตเสริมสร้างความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำสร้างโอกาสให้คนไทยมีบ้านอยู่อาศัยทั่วหน้าค่ะ